สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายณีชนบทนะคะ โอ้ย มื้อนี้จะมานั่งเมานั่งมอยสักหน่อยเนาะ โอ้ย อยู่เมืองนอกเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าใด วันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 เนาะ 2022 เนาะ มื้อนี้วันเข้าพรรษาเด้อค่ะ คนไทยเนาะ เข้าพรรษาคนไทยแม่นบ่ ประเพณีคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองนอกนี่เด้อค่ะ บ่มีวัดดอกเด้อ เกาะนิวแคลิโดเนียน่ะ บ่มีวัด บ่มีทำบุญเด้อ อยู่นี่เด้อค่ะพี่น้อง บ่มีเด้อค่ะ นี่ก็เลยบ่ได้เข้าพรรษากับเขาเลย ก็คิดว่าทำธุระปะปังให้มันเสร็จเนาะ เอกสารเนี่ย มันก็บ่เสร็จ ก็คิดว่าจะได้กลับบ้าน จะได้ไปทำบุญเข้าพรรษาเขาเด้เนาะ ก็เลยบ่ได้ไป บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเฮาไปทำทีหลังเอา เพราะว่าปีที่แล้วก็บ่ได้ทำ เพราะว่าช่วงโควิดก็บ่กล้าไปวัดเนาะ เขายังบ่ได้เปิดแม่นล่ะ บ้านเฮาเนาะ ทีนี้ช่วงนี้เขาก็เปิดแล้วแม่นบ่ล่ะ ก็ได้ไปทำบุญทำทานกันได้เนาะ แม่นบ่ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮากลับไปเมืองไทยก็ค่อยไปทำบุญเอาเนาะ ประเพณีเฮา <laughs> มานั่งเมานั่งมอย เพราะว่าอยู่นี่บ่มีวัดมีโบสถ์เด้อค่ะพี่น้อง บ่มี บ่มีดอก บ่ฮู้ว่าจะไปทำบุญทางใด พระเพิ่นก็บ่มีเด้อค่ะ อยู่เกาะนิวแคลิโดเนีย มันจะเป็นเกาะเล็กๆ เด้อค่ะ มันบ่ได้เกาะใหญ่ แล้วคนไทยก็บ่ได้อยู่หลายนำจ้ะ บ่มีประเพณีเด้อค่ะ แต่บางคนก็ทำข้าวทำปลาก็ถวายหิ้งพระเอาเนาะ แม่นบ่ แต่ยายณีอยู่บ้านลูกชายบ่มีพระ <laughs> เขาถือไอ้คริสต์ <laughs> แต่เฮาก็ยกมือไหว้อยู่เด้เนาะ เฮาก็ยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนาะ ขอโทษขอขมา ขอให้อยู่ดีมีแฮงแม่นบ่ นั่นล่ะ มันเมามาม้อยให้ฟังว่า เข้าพรรษาไปบ่ทัน เดี๋ยวเวลานั้นเฮากลับเมืองไทยเฮาค่อยไปทำเอาเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าเบิ่งเด้อนี่ หลังเต่าตัวเนี่ย เต่าแท้ๆ ตัวนี่ เห็นบ่ บ้านลูกชายเขา อยู่ที่นี่เต่าตัวใหญ่ตัว นั่นแหละ มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าบ่ได้ไปทำบุญเข้าพรรษา เพราะว่าเมืองนี้มันบ่มี เกาะน้อยค่ะ เกาะนิวแคลิโดเนียค่ะ เมืองขึ้นของฝรั่งเศสจ้ะ ขอขอบคุณงามๆ กันทุกคนเด้อ ขอมีความสุขกันทุกคนเด้อ เข้าพรรษาเด้อค่ะ ขอมีความสุขเด้อจ้า